ไร่อยู่นาพี่น้อง ข่อยเจ็บเล็บพี่น้องเอ้ย ติมันกล้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งลาวเว้าเนาะครับพี่น้องว่าสิม่วนบ่ม่วนครับ บรรยายชีวิตครับ
แล้วที่มาดำให้ดำนามาเลย
ไปครับพี่น้อง อ่าเริ่มครับ นี่แหละเนาะพี่น้องวิถีชีวิตท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามเลยด้วยครับนี่แหละบรรยายให้ฟังครับ วันนี้แบต เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องแต่จะให้เห็นบรรยากาศพี่น้อง
อืม
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฟังเพลงไปเนาะพี่น้องนี่แหละเอาฟังเพิ่นเด้อพี่น้อง ฟังเพิ่นบรรยายครับพี่น้อง
เลย อ้าวบักละบักร้อยบักร้อยวิวพุ่นละเด้อกูเบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง ท็อปเฟนไปว่าอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเอาว่านี่ไม่เจอกันเลย
เว้าเด้อบ่เป็นเว้าเด้
กำลังยิ้มอยู่ไป
ไอ้อยู่เว้าเดียวติงนี่ก็เป็นเว้าเด้
วันนี้กำลัง นี่แหละพี่น้องไม่ได้ลงช่วยเพื่อนนะครับ วิถีชีวิตเกียร์กระจายเกียร์กบบัน
เขาโบกสามสิบก้อนนั่นถึงก็บอก
ครับพี่น้องโอ้ยเราคาดหัวน้ำเมงอันนั้นพี่น้องเห็นน้ำใสๆ
นี่แค่หัวเขาก็สามสิบเขาละไล่
เดี๋ยวจะไปเปิดบอกกับพี่น้อง ยังยิ้มอยู่ไหมเนาะ ตายิ้มอยู่เดี๋ยวไปเอาเหล้ากับพี่น้องโอ้ว่าพิษพี่น้องไปเอาเมงอันนั้นก่อน น้ำใสๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่ท้องไร่ท้องนา
ตัวขนาดตัวแต่วิ่ง
บ่แม่นอันครับ มื้อนี้มา ถ่ายพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่ดำนะครับ เล็บตีนปูละปอกเลยพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องครับแบตก็บ่ได้ชาร์จพี่น้องเอ้ย ไปเอาน้ำใสๆน้ำแมงอันนั้นก่อน นะครับพี่น้อง เปิดเบาะพี่น้องเบิ่งก่อนยังมีอย่างเนาะ โอ้สวัสดีครับคุณดูสองคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราต้องลอกสติกเกอร์ ไอ้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้ำแมงอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเขียนขวดเอาไว้ได้เด็กน้อยเบิ่งแป๊บนึงนะครับ เห็นน้ำละลายครับพี่น้องโอ้เกือบเห็นครับพี่น้องดีบ่เห็นเนาะพี่น้อง นะพี่น้อง สวัสดีครับก็ดูห้าคน วันนี้อยู่ให้อยู่นาครับพี่น้อง ตัดผมใหม่ครับเคยเลย เบ้ยพี่น้องปานผู้บ่าวสมน้อย ไปครับพี่น้อง วันนี้จะมาบรรยายท้องให้ท้องนาบ้านเฮาพี่น้อง ตัดผมใหม่ครับ ตัดทรงสายพี่น้อง ตัดทรงสาย ครับสวัสดีครับก็ดูสิบแปดคนครับพี่น้อง แสบท้องครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยายจากไอ้ดำพี่น้องอยู่บ้านท้องนาบ้านโคคีครับพี่น้องน้องเอียนพี่น้องเอ้ยน้องเอียนเอียนเยอะมากเลยพี่น้องไปครับพี่น้องน้องเอ้ยขนาดก็บักใหญ่มันลึกบ่ได้ไปขุดขนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยขนาดใหญ่ขนาด
เราเราไปนอนคุยแล้วก็หาว่าเราสาย
ใหญ่ขนาด มื้อนี้สิมาบรรยายแต่เบ็ดบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณนะครับอ่ามื้อนี้บ่ได้ร้องเพลงนะพี่น้องอ่ะเบิ่งเราบรรยายเรื่องเมียเราเนาะ
เอ้ยที่ไปเอามาได้งานงานเข้านี้
อ่ะฟังบรรยายนะครับพี่น้องคำคมเด้คำคมได้ไหม
คำคม
อืม
คำคมมันก็บ่มีแล้ว
มีแต่คำนม
กำนม
<laughs>
อาแต่นมง่ายนมง่ายบ่เอาได้มันแป้งผมนี่บ่เป็นห้าได้
เอาเอาน้ำเมงอันนั้นสิเอาเอาน้ำเมงอันนั้นเด็กน้อยเบิ่งบ่ดีเนาะตายำยำพี่น้องเอ้ยผู้แมงนั้นตายำยำรถยำยำนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ยำยำช้างน้อยผู้น่ะ
มา
โอ้ลึกพี่น้อง
อืมที่นั่นพี่น้อง
สร้างบ่น้อยดอกพี่น้อง
เออ
โซ่เบิ่งสร้างที่ใหญ่อยู่เออโอ้เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องนะครับเอ้าบรรยายเรื่องดำให้ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ
เออบรรยายเรื่องชาวไร่ชาวนาอะไร
ขอคำคมหน่อย
อืม
คำคม
โอ้
อ่ะ
ยอันตัวนี้คิดยังบ่ทันวะ
คำคมนะบถนัดพี่น้องเอ้ยคำแต่นมพี่น้องเอ้ย
อืม อืมคำ
นมกับนมกล่อง
คำคมมันมันยังคิดว่าเอาตะกำนมใหญ่ไปซะก่อน
เนาะเอานมไปก่อนครับพี่น้อง
เอานมไปก่อน
<laughs> เบิ่งพอม่วนพอหัวนะพี่น้องเพราะว่านี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาดำให้ดำนาพี่น้องเอ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อคือค่อยงอยขันนี่ก็เจ้าซุกเรื่องเฮือนาแล้วครับ
อืม
แต่มื้อนี้ค่อยดำลายแล้วพี่น้องค่อยเบิ่งเล็บปูปอกอยู่ลาแล้วเว้าอยากระบายความทุกข์ระบายความในใจนะพี่น้องเอ้ย
อืม
เราคิดความในใจเรื่องเมียเราเขาสิเว้าเด้อ
ว่าว่าว่า
โอ้
เกี่ยวกับว่าหาได้มี
บ่บรรยายเรื่องการดำให้ดำนาความห่างความที่ก็เบิ่งไปนี่เลยพี่น้องเอ้ย
งามบ่ติ
เนี่ยครับความห่างความที่พี่น้องเอ้ยนี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
อืม
เนี่ยที่ห่างที่ที่ก็
พอซ้ำนี้ละ
คือ พอซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
มา
อ่าเนาะพี่น้องนี่แหละว่าการเบิ่งจับมันกล้าก็ปะจุ่มปะจุ่มพี่น้องเอ้ยคนกรุงเทพกรุงไทยอาจสิบ่เห็นเนาะ
<laughs>
อาจจะเอ็ดนาแบบอื่นนะพี่น้อง
อืม
นี่แหละยอครับยอโซ่
เนาะสู้
ยอโซ่ดำนานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลูกครึ่งลูกครึ่งวะนี่
ลูกครึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้องย่างกะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องย่างกะ
นี่ภาษายอโคคีพี่น้อง
อืม อืมอืมอีกูค่าขนาดบาดนี้
<laughs>
พอพอไล่แซ่แซ่ไปเลยบัดนี้กดไล่กดกดไปเลยบัดพอละ
เอ้า นี่นะครับพี่น้องวิถีชีวิตอีสานบ้านนาสิบรรยายบรรยากาศเบิ่งไทยความงามให้เบิ่งครับ
อืม อ่าต้อง แค่ภาพเลยบัดแค่ภาพเลยบัด
วันนี้มาในนามพ่อใหญ่หยิมพี่น้อง
แม่นี่
คำคมบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้
ก็ลืมบอกลุงแรกมันความว่าแรก
งอยโพนและโกนหัวหาผัวไม่ได้
นี่นะ
สำหรับผู้หญิงเนาะค่อยในทางผู้ชายคำคมของเรากัน นี่พี่น้อง ดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ ก็คือผู้ชายนะครับแบบว่าจิตใจแข็งๆกล้าๆพี่น้อง สุดท้ายไปแล้วก็อ่อน แพ้มันยิงแพ้ แพ้ความฮักที่แท้จริงพี่น้องก็คือกันนี่แหละความงามพี่น้องเห็นบ่เคยเห็นบ่ต้นอย่างนี้ ไอ้น้ำชื่อต้นอย่างนี้ นี่งามขนาด
ว่าจากต้นที่สังวันนี้ต้นลักต้นลัก
อิลีโอ
อืม
โอ้
ต้นกอลัก
พี่น้องลิ้นพันลำเลย อันนี้คือต้นรักอลีโอดำ
ต้นต้นกินฮอด
อันนี้คือต้นยางประจักษ์ครับมันนี้ครับ
คือเอาแต่ต้นกินฮอด
แต่มันเป็นต้นที่งาม
แม่น
งามลึกพี่น้อง แต่ยังบ่บอกชื่อมันนี่เกินไว้ก่อนแต่ความงามเบิ่งครับ เบิ่งความงามบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยใครก็ว่า งามอีหลีพี่น้องเบิ่งต้นไม้หั่น
อืม
อืมอันนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง
บัดแล้วท่าน
โอ้สิไปกว้างไปไกลส่ำใดก็
ท้องให้ท้องนาท่าน
บัดแล้วสุดท้าย
พูดเลย
ความสุขกับพี่เลยพี่น้อง พี่คนอยู่นอกอยู่นาอยู่ไกลๆไต้หวันอิสราเอลเมืองนอกเมืองนาไต้ไต้หวันไต้กบไต้เขียดพี่น้องไต้คันพี่น้องมัก บาทสุดท้ายนี่แหละพี่น้องมักไต้คันพี่น้อง
คนของไลฟ์สด
อืม คำว่าไต้คันนี่พี่น้องอย่าว่าไต้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ขึ้นคันซะเนาะพี่น้องขึ้นคะนาให้มันสูงๆใหญ่ๆนะพี่น้อง อืมให้มันสูงๆใหญ่ๆให้มันปิดตะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันจะย่างไปย่างไปมันจะ บ่เยี่ยมหินเยี่ยมหญ้านะพี่น้อง แม่นพี่น้องนี่แหละตกงามมาก็ตกตะกร้าพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้เลยก็คือเมียงอันนั้นเลยพี่น้องยำยำช้างน้อยพี่น้อง ยำยำช้างน้อย
แล้ว ก็จะหนุ่มย่อยของเราวะนะ
อันนี้ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยน้ำใสนี่เมียงอันนั้นพี่น้อง ยำยำช้างน้อยพี่น้องเลยช้างใหญ่เห็น บ่ให้เบิ้งพี่น้อง ช้างใหญ่เขาก็เลี้ยงในฟาร์มในอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตัดผมใหม่ครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับมื้อนี้ เอาวิถีชีวิตท้องนาบ้านเฮา คอยกันงอยคันเดียวเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเราลุกไปลุกมาอยู่ ว่าสิฟังเราบรรยายพี่น้องเอาขอจักกรลำเนี่ย
โอ้โหตายกูไปก็เปิดเพลงแทนไปซะก่อน
ละความทุกข์ยาก
อืม
กินอยู่กับปาก หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เอาเพลงบอยไปก่อน
และเป็นก่อนลำในชีวิตเองในท้อง
เนาะ
ในท้องนามันขึ้นบ่ทัน มันขึ้นบ่ทันเนาะพี่น้อง
ไม่ทานก็เปิดเพลงให้เขาฟังเลยตัวกัน
มันขึ้นบ่ทันก็นั่งนั่งฟังเนาะ
เออ
พอเวลาขึ้นเลย
อยู่แล้วก็เปิดเพลงบ้าน
มื้อนี้บ่ได้เอากีตาร์มานะพี่น้องลำก็บ่อยากเป็นดอก ดำเป็นอย่างเดียวพุ่นไอ้ดำ เบิ่งเราดำนาพี่น้องเอ้ย
อาดำนาคอยรักได้
เราดำแต่ละก๊กนี่เราคิดว่า
นี่เนาะบอยชอบไหม
อย่างเดียวเลยพี่น้อง
ดำนาคอยรักได้วันนี้พี่น้องย่างก่อน
สิ่งแรกที่เราคิด พี่น้องครับ เอา เราดำแต่เทื่อนึงเขาจะเล่าให้ฟังเราคอยคิดอ่านใจเราด้วยนี่
พี่น้องสนุบ่ไหวแล้วไปบ่รอดแล้วพี่น้องสนุสู้บ่ได้วันนี้
ไปเรื่องพีเลยพี่น้อง
นอนเวรพี่น้องสนุ นะเป็นน้องย่าง กาบัดนี้
แม่นอยู่เนาะพี่เว้าเรื่องพี่นี่ แพ้เฮาย่านคนเนาะ
พี่พี่พี่น้องสนุไปบ่รอดนะไปหาพี่น้องย่างกาบัด
พุ่นน่ะจักเรามักเมียบ่มักเบิ่งเราดำนาเป็นรูปหัวใจพุ่นพี่น้อง อืม เราดำนาเราเย็นรูปหัวใจบ่พุ่น พี่น้องเอ้ยนี่แหละ เป็นปีชาซะเนาะพี่น้องความจริงคือความจริง พี่น้อง อันนี้ถึงแม่งอันนั้นน้ำใส่เลยพี่น้อง
เอาขึ้นไปโตน้องกลางเบื้องสูงมันก็สิเต็มแล้วน้ำมันน้ำท่วมอยู่บ่ได้น้องกลางอะไรมัน
บ่คล่อง เสียดายแต่บ่มีกีตาร์พี่น้องเอ้ย อืม
น้องเอี้ยนเข้าท่วมแล้วจะสิไปอยู่แบบเหรือมันอยู่บ่ได้
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้คำคมซะเนาะพี่น้อง คำคมพี่สั่งเนาะบัดนี้ เอาเอาคำคมเกี่ยวกับสมุนไพรใช่พี่น้องเลย พี่น้องคำคม ต้นหญ้าขิวสมุนไพรถิ่นอีสาน
ไม่
เป็นถิ่นกันดารที่มี
ที่มีสรรพคุณแหละ
ธรรมชาติเป็นการรักษา นี่คือสมุนไพรจาก นี่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมันคือสมุนไพรจากธรรมชาติหญ้าขิว สมานเพสมานทุกอย่างเป็นบาดเป็นเพคัด คัดเลยทาพี่น้องย่ำย่ำย่ำเลยก็ทาผู้ใดมีเขี้ยวครับ ผู้ใดสำหรับคนมีเขี้ยวนะครับพี่น้อง
ผู้มีแค่เก็บบ่ได้ได้มัน
อืมบ่มีเขี้ยวก็ ย่องเอาครับพี่น้อง นะครับ ไปพี่น้องครับ แต่วันนี้ขอมาถ่ายเอา ความเหมาะความงามเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วค่อยก็ติดใจตัวนี้ครับเขาเป็นแม่ยิงพี่น้อง ความงามพี่น้อง ยังไงก็งามพี่น้อง
ก็สี่สี่มัดนึงเด้อนี่
เบิ่งบ่ได้แต่งบ่ได้หยังพี่น้อง
แล้วหกมัดมันหมด
อืมบ่ได้แต่งบ่ได้ปรุงหยังพี่น้องเอ้ยแต่ปรุงถ้าปรุงก็
นั่นน่ะ กล้าเขาบ่ได้ปรุง
ซื้อมานี่เข้านี่พี่น้องก็งามคือกันพี่น้อง เขาเอิ้นความงามลึกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าแหละเนาะ
ตาตัวนั้นที่
งามไม่ได้ก็งามเบิดพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ตัวตาไปก่
อืม
น
งามอะไรก็งามเบิดพี่น้องเอ้ย
หมายถึงว่าเพิ่นปลายยกตัวของ
อืม
เดือนเก้าคนเดือน
นั่นแหละงามบ่ได้ก็เป็นตัวเจ้าของนะพี่น้องเนาะ
ปลาเดือนเก้าคนได้ตัวของ
ค่อยก็บอกผมเนี่ย <laughs> ค่อยก็บอกค่อยนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย หัวทองว่าว่าพี่น้อง
เดือนเก้าตัวของใจเย็นๆดึงจังหวะ
เดือนเก้าพี่น้องเอ้ยเดือนเก้าก็เริ่มเข้าเขียวออกมากแล้วพี่น้อง
ที่ต้องสิงหาเพราะได้แล้วเสาดำนา
เริ่มตั้งต้นแล้ว พี่น้องเอ้ย เดือนเก้า คือเริ่มตั้งต้นออกมากแล้ว เข้าก็ได้เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดก็เริ่มเป็นผลเป็นเร่งปุยขึ้นไปครับพี่น้องเอ้ยก็คือความฮักนี่แหละพี่น้อง ความฮักเริ่มต้นก็คือการดำนาโลกากันลำบากลำบนคือการออกเฮือนใหม่กับครอบครัวพี่น้อง
นี่มันมีปุ๋ยได้มีแต่ดินพู
เมื่อยเมื่อยเอ็นอย่างก็เมื่อยพี่น้องมีแต่อุปสรรค บาดแล้ว เข้าเคี้ยวเข้าหยังเขาเปลี่ยนเปรียบเสมือนเข้ากัน ก็เริ่มเป็นต้นเป็นโครงสร้างพี่น้องก็เริ่มได้เฮือนได้ซานเป็นคนเนาะพี่น้องเนาะ
แค่ทางนี้ขาด เริ่มหมา
ได้เฮือนได้ซานไปแล้วก็ออกมากออกผลก็เริ่มมีลูกพี่น้องก็เริ่มท้องปุ้งคนก็เลย ก็เริ่มมีท้องเพิ่นน่ะเพิ่นถึก เพิ่นอิ่มนะพี่น้องอิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง นะนั่นแหละคือเปรียบเทียบชีวิตคนนะคำว่าบ่ม่วนกันอันนั้นพี่น้อง
งาม
นั่นแหละบัดแล้วออกมาออกผลเวลาฤดูเก็บเกี่ยวก็คือได้ลูก ให้ลูกขึ้นเฮือนขึ้นซานพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละพี่น้อง ค่อยกับบ่จักเลยพี่น้องค่อยไปอ่านมาพี่น้องแต่ถูกผิดกันบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
นางไงกาอ่อนคุณยายมันเป็นออกหุ้มกระป่าที่
เดี๋ยวให้คำคมพี่น้องเฮ้ย
เออไม่ได้แก่นี่
โอ้จังได้จังไดเนาะพี่น้องบัดแล้วบัดสุดท้ายเนาะพี่น้อง อืมบัดสุดท้ายนี่ก็ บ่วิดบ้านเฮาความสุขพี่น้อง เบิ่งแสงอาทิตย์ยามแลงพี่น้อง แสงอาทิตย์ยามอ้าวตะเวนคือลีปะ ตะเวนลีพี่น้อง มาแสงอาทิตย์ยามแลงท้องนาพี่น้องเอ้ยอ่ะเบิ่งแบบเอียงๆ ตะเวนลีพี่น้อง แสงอาทิตย์พี่น้องเอ้ยมันบ่มามันมื้อนี้วันอังคารพุธพี่น้อง
ว่าเดือนหกแฮม แป้แฮมไปจะได้ควบ
อ่ะพี่น้อง ลาภาพสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ลาภาพสุดท้ายงามๆเบ็ดเรือ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องขอบคุณหลายๆฝากเพลง เพลงแรกบอยนาวินเวียนกรรมบอยนาวินครับคำร้องทำนองบอยนาวิน เพลงที่สองผู้ชายไม่รักดีพี่น้องเอ้ยถ่ายเอาหีบเอาคอมพี่น้อง พุ่นพี่น้อง ปลาบ่อนมีให้ตามให้ตามหน้าบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บ่อึดพี่น้องเอ้ยพอได้กินแท้จริงอยู่บ้านนั่น อาลาจากภาพปลาบ่อนพี่น้อง ปาดพี่น้องนี่เพิ่นเลี้ยงปลาในเฮือนาพี่น้องเอ้ยจะทางกิน เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเวียนกรรมกับผู้ชายไม่รักดีเพราะว่า แบตผมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวสิไลฟ์สดมื้ออื่นครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอะไรเนาะ
กาคอยมาปลาไฟเนี่ย
ขอให้เงินค้ำกำแก้วพี่น้องเงินค้ำกำแก้วกำแล้วยืนให้หลานข้าเอามาให้ผม <laughs> อะไรเนาะพี่น้องเนาะ
พอเจ้าขออายเพิ่น